กูไม่รู้ว่ากูจะตายเมื่อไหร่วะ
มึงติดแตกปะเนี่ย
แต่กูยังอยากทำอะไรสักอย่างอยู่นะเว้ย ที่แบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องทำอะ
นี่มึงรู้ไหมว่าคืนนี้มีงานสมาคมผู้กำกับด้วยนะจ๊ะ
แล้วคือเขาเชิญกูงั้น
มีอะไรที่ออมต้องตรวจอีกไหมคะ
เหลืออย่างเดียวเรื่องเพศของลูก
พี่เบนอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
แล้วออมล่ะอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยังไงฝากน้องอายไว้คนด้วยนะคะพี่
หน้าตาดีนะเราอะเนื้อตัวก็ดี
เราอยากจะชวนคุณอายมาเล่นหนังให้เราอะ จริงๆแล้วเนี่ยเรารู้จักคุณอายมาตั้งนานแล้วนะ
อายอยู่ไหนเนี่ย
คุณผู้ชมคะและนี่คือการรายงานสดการจับกุมคุณบอลเจ้าของคลิปฉาวดังกล่าวนะคะ